สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
บ
มาพบกับผมสองคน เองครับ
อีกเช่นเคยครับ
อีกเช่นเคยครับวันนี้พามา แซ่บอีกแล้วครับเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ มารับประทานกับผมสองคนครับ
我会ติพาที่หมู่กันเล่เนี่ยก็ที่จะจ้าละเล่เชียว เอาไว้เล่ 五十เล่แค่ว่า 我家我瓦萨表为嘞，我那那边，还给了切个五家阿佩德，就俺嘞，然后这个度假嘞买家为那把的，他们看，我会这块路那个嘞，过来过去啦嘞，我不家。
ครับอันนี้เป็นภาษาไทยใหญ่นะครับ ฟังดีๆนะครับเดี๋ยวก็รู้เรื่องผมฟังทุกวันใกล้เริ่มแล้วครับ
เออเดี๋ยวมันศีรษะ
ครับเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมากินกับ
มาบ่อยจนอยากเข้ากล้องนะครับมือสาม
มากินกับ บ่าว
nonghan จากเมืองไทยใหญ่ที่อินครับ
น้องหานครับ ยำรวมมิตรเอ่อลูกชิ้นรวมมิตรนะครับ
อืม
อืม
เรามีถั่วฝักยาวนะครับอืม
อืม มีผักสลัดมีแตงครับวันนี้ วันนี้ตลาดเปิดครับ
นี่ครับมะเขือเทศนะครับ
มาพบกับพวกเราสามคนนะครับแต่ว่าอีกคนของเขาอยากอายกล้องครับ
อืม อืมอย่าไปตกใจนะครับว่า
อย่าตกใจนะครับมือที่สาม
หนึ่งมือไม่เข้า
นะครับ มูรัตมาริโอครับ
เขาไม่เข้ากล้องเลย สุดยอดครับ นี่เลยครับต้องตำ ต้องยำ ไอ้หนุ่มไทยใหญ่หายห่างหายไปนานครับ <laughs> ช่วงนี้
ช่วงนี้มีธุรกิจส่วนตัวนะครับจงช่วยกดไลค์กดแชร์พวกผมด้วยนะครับ
ครับผม สุดยอดครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามแล้วก็ จะไม่พลาดการเคลื่อนไหวคนเบานะครับหนูให้ใหญ่นะ
เผ็ดจัดจ้านนะ อืม เฮ้ย เอามาทางนี้สิ อืม
แต่ดิน
เอาตะเกียบมาคีบอะไรเนี่ย
เส้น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 
อย่าลืมกินมะเขือเทศนะครับ
เซฟหลีมัวนะครับ
อย่าลืมกินมะเขือเทศนะครับถ้ากินแล้วผิวพรรณจะผุดผ่องเป็นยองใยกินแล้วจะผุดผ่องเป็นยองใยจะมีอายุยืน อืม
นี่ครับลูกชิ้นปลานะครับโดน
ใช่ ปลาสลาม
ปลาสลาม
อืม ไปกินข้าวกันด้วยอยู่กินข้าวแล้ว
ยอดครับ ร้อนแรงครับ แซ่บร้อนแรงนะครับ
อืม
ฮ้อนแหงครับไม่ใช่ร้อนแรง ฮ้อนแหง
จำได้มันล้ม
โอ้ เริ่มออกแล้วครับ
อืม
มันเผ็ด หรือว่าไงเริ่มออกแล้ว
อืม เรื่องเผ็ดไม่ธรรมดานะครับ
ฮ้อนแหง
ไม่ร้อน
เส้นม่วนๆนะครับ
มันร้อนเนาะ
เส้นนวลๆนะครับ
มันร้อน
ใช่ครับ
อืม
ร้อนให้เปิดพัดลมนะครับ ถ้าอยากมีคน take care ให้เปิดใจนะครับ
อื
อืม
ม
nonghan ดำเพราะคุณตีแต่เธอน่ารักเอ๊ะมีแฟนยังนะครับ
อืม
อืม
กินกับต้องมีข้าว
<laughs> กินกันเราต้องมีคู่นะครับ
นี่
อืม อืม
เป็นไงครับขนม
อืม
แล้วส่งไปอยู่ในจีนเลยครับ
น้ำซุปถ้าไม่แซ่บ
น้ำซุปแต่ไม่แซ่บก็โทษพ่อครัวนะครับ
เข้าครัวคนใหม่นะครับทุกคน นี่ครับพ่อคนใหม่ทำให้กินนะครับ แต่ประมาณสักสิบล้านเนาะ <laughs> ถ้าคนไหนมีเพื่อนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เขาดูด้วยนะครับ แล้วฝากบอกให้เขาด้วยนะว่าจะ ช่วยมากดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ
บอก
คือมาช่วยให้เป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนด้วยนะครับ บ่าวนอนหางกันหนูทยาอีนะครับพี่ๆน้าๆอาอาป้าป้านะครับ แวะเข้ามาชมพวกผมสองคนด้วยนะครับแป๊บเดียวได้ครับ
สักสองนาทีก็ยังดีครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่กรุณาแวะมาชม
อืม
ผมสองคนนะครับกินแล้วผิวสวยครับ มะเขือเทศนี่จะบอกให้เลยครับ
หมดเลยเอาอย่างนี้ก็เรียกเงาว่าเอาชีที่หมูเล่จ้าเปิดเล่แม่เจ้าเวนะบัดตี เขาชีเล่จ้ามาเปิดเล่วูจ้า
มันคมบอกเขาด้วย
ข้าจ้าเช วูจ้าข้าจ้าเว
ขาดน้ำ
อีกามาจบเว
<laughs> มันขาดน้ำอ่ะ
อีกามาบปูเล่เล่ข้าจ้าเวนะบัดตี เอาอบูจ้าเล่อาสุลุลากาอาจินีละเล่กูไลกูเชละเล่อบูจ้า
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมกรุณาแวะมาชมกับผมสองคนนะครับ ก็ขอเป็นขอบพระคุณ มากๆเลย
เสียเสียเวลา
เวลาอันมีค่า มาชมพวกผมสองคนนะครับยำไอ้ลูกชิ้นรวมมิตรนะครับ วันนี้ ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกๆท่านเลยนะครับที่ มาดูผมสัก นาทีสองนาทีก็ได้ ก็ยังดีครับ <laughs> ดีก็ไม่ดูเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ก็คลิปเอ่ยำไอ้ลูกชิ้นเราก็ ฝากกดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามนะครับแล้วก็กด กดหัวใจนะหัวใจ
หัวใจ
กดหัวใจ ให้บ่าวไอ้หนุ่มไทยใหญ่ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ